จ้า ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នា สวัสดีทุกๆคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องภาษาเขมรวันละคำ by krunut นะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีคำศัพท์มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือคำว่าไปไหนนะคะ ไปไหนในภาษาเขมรจะพูดว่า ទៅណា ទៅណា นะคะ ถ้าเป็นประโยคที่เป็นประโยคคำถามนะคะ คุณกำลังจะไปไหน តើអ្នកកំពុងនឹងទៅណា តើអ្នកកំពុងនឹងទៅណា อันนี้ถ้าบุคคลที่เราถามเป็นผู้หญิงนะคะ ส่วนถ้าบุคคลที่เราสนทนาด้วยเป็นผู้ชายนะคะ ก็จะใช้ประโยคนี้นะคะ คุณผู้ชายกำลังจะไปไหน តើលោកកំពុងនឹងទៅណា តើលោកកំពុងនឹងទៅណា ในภาษาเขมรนะคะ ขึ้นต้นประโยคคำถามมักจะใช้คำว่า តើ นะคะ ในการขึ้นต้น តើលោកកំពុងនឹងទៅណា คุณผู้ชายกำลังจะไปไหน តើអ្នកកំពុងនឹងទៅណា คุณผู้หญิงกำลังจะไปไหนนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากรู้คำศัพท์ภาษาเขมรคำไหน หรือว่าประโยคไหนที่สนใจเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ หรือว่ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า អរគុណច្រើន ជម្រាបលាจ้า